แจกฟรีคลิป preset แต่งรูปด้วยโทรศัพท์มือถือแอปพลิเคชัน lightroom นะครับ เป็น preset japan tone นะครับ เป็น preset ที่ผมทำขึ้นมานะครับ เป็นการทำแบบแต่งรูปแบบ แนว hipster hipster นะครับ ถ้าใครไปเที่ยวคาเฟ่ครับ ก็จะใช้แนวนี้ได้เหมือนกันนะครับ เป็นแบบมีฝ้าๆหน่อยๆนะครับ เป็นเหมือน grain คล้ายๆฟิล์มนะครับ จะเป็น preset สามารถไปดาวน์โหลดได้เลยนะฮะ ซึ่งท้ายๆคลิปเนี่ยผมจะสอนวิธีการดาวน์โหลดนะครับ ในการใช้และก็การนำไปใช้นะครับ ส่วนต้นคลิปเนี่ยจะสอนวิธีการทำนะครับ ตั้งแต่เริ่มแรกเลยนะครับ การปรับแต่งแสงยังไงในแอปพลิเคชัน lightroom การใช้สียังไงนะครับ เพื่อนๆคอยไปรับชมและติดตามได้เลยนะครับ เราก็เริ่มกันเลยนะครับ ขั้นแรกนะครับให้เพื่อนๆนะครับ ไปที่แอปพลิเคชันที่ชื่อว่า lightroom นะฮะเราก็คลิกเข้าไปหนึ่งทีปุ๊บ เมื่อเราคลิกเข้าไปใน lightroom เนี่ยนะครับ เราก็เอารูปภาพเข้ามาก่อน รูปภาพที่เราจะแต่งนะครับ ไปที่ตรงนี้นะครับปุ๊บคลิกหนึ่งทีนะครับ มันก็จะเลือกรูปภาพของเรานะครับ เราจะแต่งรูปภาพอะไรเราก็เลือกนะฮะ สมมติผมจะเอารูปนี้ละกัน สมมติผมจะเอารูปนี้ ปุ๊บนะครับ ผมก็คลิกหนึ่งทีนะครับ แล้วผมก็ กดคำว่าเพิ่มนะฮะมันก็จะเข้าไปอยู่ในอุปกรณ์ของเรานะครับ อันนี้แต่นี้รูปนะผมเอาเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็จะอยู่ในคำว่ารูปทั้งหมดนะฮะ แล้วก็คลิกไปที่คำว่ารูปทั้งหมดนะครับฟึบ เมื่อคลิกไปที่รูปทั้งหมดนะครับผมก็เลือกมา1รูปนะครับ รูปที่ผมจะแต่งมาปุ๊บ นะครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ เป็นรูปนี้ใช่ไหมฮะ เข้ามาเสร็จนะครับ ไปที่คำว่าแสงนะครับ กดหนึ่งทีฟึบ มันจะมี exposure นะครับ เราหรือว่าการรับแสงเนี่ย ผมว่าแสงมันโอเคแล้วนะครับ ผมก็ปกติเลยนะครับ แล้วผมก็ไปตรงที่คำว่า contrast นะครับ contrast ผมไม่อยากให้มัน contrast มาก ผมให้มันบางๆ ผมลบสัก 53 นะครับ นี่ลบ 53 ปุ๊บ นี่นะครับ ก่อนทำเห็นไหมฮะ มันจะเข้มหลังทำมันก็จะจืดๆนิดนึงนะครับ แล้วผมก็ต้องการเปิดไฮไลท์นะครับ ไฮไลท์ปุ๊บผมดันไปที่100เต็มเลยนะครับ เปิดไฮไลท์ นี่มันดูขาวขึ้นเลยเห็นไหม นี่นะครับ นี่นะ ไฮไลท์นะครับ แล้ว shadow เนี่ยผมลบสัก55นี่ ถ้าเปิดเงาแต่ผมจะให้มีเงานิดนึงนะครับ นี่ ฟึบ นะครับ ส่วนสีขาวเนี่ยลบสัก33นี่สีขาวผมลบมานิดนึง นี่ นะครับแล้วก็สีดำนะครับสีดำ กดค้างไว้นะครับเลื่อนขึ้นมานิดนึงนะครับสีดำ เพิ่มสัก37นิดนึง นี่นะครับเพิ่มความเข้มมานิดนึงนะครับ เพิ่มความเข้มนิดนึงเสร็จแล้วนะครับไปที่คำว่า curve นะครับ ไปที่คำว่า curve มันจะอยู่บนนี้นะครับคลิกใช้นิ้วนะครับคลิกขึ้นมาปุ๊บ หนึ่งทีนะครับมันจะมีคำว่า curve เราก็ไปที่คำว่า curve เลยนะครับปุ๊บ เมื่อไปที่คำว่า curve มันจะมีคำ curve ตัวสีขาวเนี่ยคลิกเลือกตัวสีขาวก่อนเลยนะครับ คลิกเลือกสีขาวเสร็จแล้วนะครับ ตัวแรกนะครับปุ่มนี้เลยคลิกหนึ่งทีนะครับ นี่ปุ่มที่2นะครับ ตัวนี้หนึ่งที อันดับฝ้านิดนึงนะครับ โอเคปุ่มแรกนี่นะฮะมีฝ้านิดนึงนะครับ ตัวที่3ตรงนี้ปุ๊บ นะฮะ นี่ให้มันมีฝ้านิดนึง โทน Japan คือมันจะต้องมีฝ้านิดนึงนะฮะ นะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับมันก็จะลงมานิดนึง มันไฮไลท์เยอะไปนะก็ลงมานิดนึง นี่นะครับ นี่ฝ้าเยอะไปเราก็ลงมานิดนึง นี่นะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็ไปแต่งตัวสีเขียวกันต่อนะครับไปแต่งสีเขียวกันต่อโดยที่การกด ไอตัวนี้นะครับปุ๊บนี่มันจะเป็นสีเขียวนะครับ สีเขียวก็จะมี2ปุ่มนะครับเราก็เลื่อนปรับสีเขียวนิดนึง นี่ให้มันออกเขียวๆนิดนึง มา ซึ่ง curve มันจะมีอยู่3โทนนะครับ R G B นะครับ Red Green Blue นะครับ นี่ ปรับให้เขียวมันขึ้นมานิดนึง นะครับ เสร็จมาแล้วนะครับเราก็ปรับสีน้ำเงินนะครับปรับสีน้ำเงิน นะครับปรับสีน้ำเงิน ต่อเลยปุ๊บ แล้วขึ้นมานิดนึงให้มันมีฟ้านิดนึงน้ำเงินนิดนึงให้มันดูเป็นลุคฟิล์มนิดนึงนะครับตอนนี้กำลังเทรนกำลังมาที่เขาเรียกกันว่าฮิปสเตอร์นะฮะต่อมานะครับเราก็จะมาปรับที่อุณหภูมิสีกันนะครับเสร็จสิ้นนะครับ เราจะมีอุณหภูมิสีกันนะฮะ ไปที่อุณหภูมิสีปุ๊บ นะครับมันจะมีคำว่า vibrance นะครับก็คือความสดของสี นะครับแล้วก็ saturation นะครับความสดของสีผมลดสัก20นี่นะครับนี่ให้มันลดลงมานิดนึงนะครับ แล้วก็ความอิ่มสีผมบวกอีกสักเป็น20นะครับ นี่นะครับนี่เห็นไหมครับ ก่อนทำหลังทำนี่มันก็จะมีการ ย้อมให้เลยเห็นไหมฮะมันก็เป็นย้อมเป็นลักษณะโทน ลักษณะใกล้ๆกับมา ใกล้ๆนี่แหละ ใกล้ๆสีที่เราเรียกว่า สี สีอะไรสีฟิล์มครับสีฟิล์มเสร็จแล้วนะครับไปที่ mix ต่อเลย ไปที่ mix ของสีส้มเอาใส่ความสว่างนิดนึง เราอยากให้สีส้มเป็นยังไงเราก็ปรับได้นะ นี่ ลดสีส้มนิดนึง นี่เห็นไหมครับ นี่เสร็จแล้ว มันมีส้มอีกส้มหนึ่ง ส้มอีกส้มหนึ่งผมลบสัก10แล้วกันนะครับ แล้วก็บวกอีก6นะบวกอีก8นะครับคือความอิ่มสีเนี่ยผมลบสัก10ตรงนี้ก็บวกอีก8นี่นะฮะ มันก็จะได้มามันก็จะมีโทนแต่ละโทนอยู่ที่เราเลือกโทนเลยนะครับว่าจะเอาโทน เป็นยังไงนะครับ เฉดสีผมก็มาปึ๊บนิดนึงปึ๊บ นี่นิดนึง มันก็มีเฉดสีอยู่นิดนึงนะครับ นี่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่ มีเฉดสีเข้ามาเห็นไหมฮะ ก่อนทำหลังทำนี่มันจะได้ดูเป็นฟ้าๆนิดนึงนะครับ เห็นไหมครับแล้วก็จะมี saturate นะครับ saturate เพิ่มอีกสัก10นี่นะครับ โอเคเสร็จแล้วนะครับเรากด เสร็จสิ้นนะครับนี่ปุ๊บ นี่ก็จะเป็นย้อมสีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่ง เราทำเสร็จแล้วเนี่ยเราสามารถเซต preset นี้เก็บไว้ใช้ได้โดยที่กดปุ่ม3ปุ่มตรงนี้นะครับแล้วไปที่คำว่าคัดลอกการตั้งค่าเห็นไหมครับแล้วกดเครื่องหมายถูกปุ๊บ นี่มันจะคัดลอกการตั้งค่าเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่ง เราจะสามารถไปใส่ที่อื่นก็ได้หรือถ้าเราจะ สร้าง preset เองเราก็กด3ปุ่มตรงนี้เหมือนกันนะครับแล้วก็สร้างการตั้งค่าล่วงหน้าเราก็สามารถตั้งชื่อได้เลยนะครับว่าอะไรผม Japan Tone แล้วกันสมมติว่า Japan Tone ปุ๊บ ผมก็คลิกเครื่องหมายถูกปุ๊บ แล้วคัดลอกการตั้งค่าปุ๊บ นี่เสร็จแล้วนะครับผมสามารถไปเอารูปภาพของผมรูปไหนก็ได้สมมติเอารูปนี้ แล้วกันเป็นรูปนี้ เป็นรูปนี้นะครับสมมติเอารูปนี้ ปุ๊บผมใส่คลิกปุ่ม3ปุ่มข้างบนแล้วก็วางการตั้งค่าปุ๊บนี่โทนมันก็จะมาเลยเห็นไหม ก่อนทำหลังทำง่ายเลยนิดเดียวนะครับหรือถ้าใครขี้เกียจทำตามนะครับผมมี preset แจกไว้นะครับในลิงก์ดาวน์โหลดข้างล่างนะครับวิธีการทำก็ไม่ยากนะครับเดี๋ยว ผมจะมีคลิปทำให้ดูนะครับว่าจะเป็นลักษณะไงนะครับ เพื่อนนะครับมาที่ Google นะครับ Google Chrome นะครับ นี่ผมจะใส่ลิงก์ไว้อยู่ใต้คลิปวิดีโอนะครับใต้คลิปวิดีโอข้างล่างวิดีโอนะครับมันจะเข้ามาปุ๊บมันจะเจอหน้านี้ขึ้นมาแล้วให้เพื่อนคำว่าดาวน์โหลดนะครับไปที่ดาวน์โหลดมาปุ๊บมันจะขึ้นคำว่าไดนะครับแล้วเขียนว่าเฉพาะครั้งนี้ คลิกหนึ่งทีฟึบนี่มันจะเข้ามาแล้วจะเจอปุ่ม3ปุ่มนะครับ นี่ แป๊บนึงนะครับ มันเหมือนว่าผมดาวน์โหลดไปแล้วครับมันก็เลยไม่ค่อยให้มา ปึ๊บ จะเจอปุ่ม3ปุ่มตรงนี้นะครับคลิก1ทีนะครับปุ่มบนนะครับ3ปุ่มบนนี้ครับปึ๊บคลิก1ทีชึบ แล้วจะเจอคำว่าดาวน์โหลดเราก็กดคำว่าดาวน์โหลดปึ๊บนี่มันก็จะดาวน์โหลดเข้ามา เมื่อดาวน์โหลดเข้ามาเสร็จนะครับไปที่แอปพลิเคชันที่ชื่อว่า lightroom นะครับ มาแอปพลิเคชันนี้เสร็จแล้วนะครับเราก็ กลับมาก่อน นะครับกลับมาก่อนมันจะมีรูปภาพนี้นะครับคลิก1ทีนะครับ มันจะอยู่บนนี้เลยที่เราดาวน์โหลดมานะครับแค่เราคลิกไปเลยแล้วเราก็กดเพิ่มมา เมื่อเพิ่มมาเสร็จแล้วครับมันจะอยู่คำว่ารูปทั้งหมด นะครับ คลิกไปที่รูปนี้ปุ๊บ1ทีปั๊บ นะฮะเร็วไปไหม นะครับแล้วเราก็ไปคลิก3ปุ่มตรงนี้แล้วจะเป็นคัดลอกการตั้งค่า กดเครื่องหมายถูกนะครับ กลับมา อยากทำรูปไหนเราก็เลือกมารูปนี้สมมติเอารูปนี้ปุ๊บ คลิก3ปุ่มตรงนี้ เราก็วางการตั้งค่า รอแป๊บหนึ่ง นะครับ นี่มันก็แต่งรูปให้เสร็จเรียบร้อยแล้วเห็นไหม ไม่ยากครับไม่ยากเห็นไหมครับอยากได้ไหนโทนไหนนี่เราก็ลองดูปุ๊บ โทนนี้เราไม่ชอบ นะครับ สมมติโทนนี้เราไม่ชอบปุ๊บ รูปนี้น่าจะ โทนเราไม่ชอบปุ๊บแป๊บหนึ่งนะครับ นี่สมมติเอารูปนี้ใช่ไหมกลับมาก่อน reset ก่อน นี่คลิกปุ่ม3ปุ่มตรงนี้นะครับแล้วก็วางการตั้งค่า นี่มันก็จะเป็นโทนสีแบบที่ วัยรุ่นเขาชอบก็ที่เรียกกันว่าฮิปสเตอร์นะครับหรือเป็นโทนสีแบบกล้องฟิล์มแบบฟ้าๆหน่อยเป็นแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นหน่อยครับ อันนี้ผมตั้งชื่อว่าโทน Japan tone นะครับสามารถนำไปใช้ได้นะครับอันนี้ไม่ยากนะฮะ นะครับถ้าจะออกมาใช้ก็3ปุ่มนี้นะครับ ก็วางการตั้งค่านะครับเห็นไหม ไม่ยากถ้าเอาออกรูปออกมามันจะมี3ปุ่มตรงนี้นะครับ แล้วก็บันทึกลงในอุปกรณ์ลงไปได้เลยหรือแชร์ลงใน Facebook ก็ได้นะครับลองดูนะครับบันทึกอุปกรณ์ปุ๊บ มันก็เป็นการบันทึกให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเราก็กดตกลงนะครับปุ๊บ ก็เป็นที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ